ตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเมืองของเชียงรายกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่า ผ่านมาครึ่งวันแล้วเนี่ยดีขึ้นไหมน้ำลดระดับลงบ้างหรือเปล่าผ่านจุดพีคไปหรือยังแล้วก็
ครับ อืม
บางพื้นที่ที่มันยังท่วมอยู่แล้วเขาร้องขอความช่วยเหลือไม่ใช่แค่คนนะรวมถึงสัตว์เลี้ยง
ครับ
หมาเอ่ยแมวเอ่ยมีข้อมูลบอกว่ามีอยู่บางบ้านนะคะหมา15ตัวแมว8ตัว
ครับ
ติดน้ำอยู่คนออกมาแล้วแต่ว่าเขาห่วงหมาแมวที่อยู่ด้านในจะทำยังไงดีจะช่วยยังไงนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบกันหน่อยสดจากที่จริงค่ะ
อืม
เอาล่ะไปตามสถานการณ์หน้างานกับคุณชินนะคะเชิญค่ะ
มีใครไปไหม
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของบ้านไร่ซอย3นะครับหอพักสันติสุขตอนนี้มีคนติดอยู่ประมาณกี่คนนะฮะที่ติดอยู่ตอนนี้เราช่วยไว้10กว่าคนใช่ไหมฮะ10กว่าคนด้วยกันคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยนะฮะเพราะว่า วันนี้วันที่2แล้วที่หลายคนเนี่ยยังเข้าไม่ได้มีใครที่จะออกอีกท่านไหมฮะมีเพิ่มไหมหรือว่าแค่นี้เต็มพอแล้วใช่ไหมฮะโอเคเมื่อสักครู่ก็เราพยายามที่จะ ย้ายผู้ประสบภัยนะครับก็มีทั้งคนชรามีประชาชนแล้วก็มีสุนัขมาที่เรือใหญ่ของทางสมาคมวันนี้ ทางด้านของอันนี้คือพระอาจารย์นะครับเป็นพระที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกก็มาร่วมนะฮะมาร่วมเรียกว่าเป็นงานบุญจิตอาสากันตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวต้อง เดินทางอพยพไปด้วยกันนะครับผู้ชมให้ดูบรรยากาศบริเวณ
ใช่ เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ท้ายเรือตอนนี้คือการอพยพนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเพราะว่าระดับน้ำข้างหน้าเนี่ยถ้าเราเห็นคือน้ำที่จะไหลลงแม่น้ำกกเนี่ยยังไหลเชี่ยวนะฮะแล้วก็ไหลแรงตรงนี้เนี่ยหอพักตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ครูนะฮะเป็นครูของโรงเรียนใช่ไหมฮะ ได้ตรงนี้คือเป็นครูของโรงเรียนใช่ไหมส่วนใหญ่หอพักที่เนี่ยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ มีทั้งหมดกี่คนนะครับ
หมายถึงครูเหรอคะ
ใช่ มีคนอยู่ในหอกี่คนนะฮะ
14 คนค่ะ
14คนด้วยกันอันนี้อยู่กัน14คน จะไปทุกคนแต่ว่า อาจจะต้องสองเที่ยวใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะเพราะว่าด้วยความที่เรือเนี่ยแล้วก็จำนวนที่คนที่ต้องการย้ายอาจจะ
ใช่ครับ
ต้องรอก่อน
ใช่ครับเพราะว่ากระแสน้ำอะมันเชี่ยวครับน้ำด้านที่เราจะออกนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
เราก็ต้อง ประเมินสถานการณ์แล้วก็คนที่เราจะขึ้นเรือแล้วก็ save ดีที่สุดครับ
ครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตส่ง กลุ่มแรกก่อนนะฮะเป็นรอบแรกก่อนเดี๋ยวผมขึ้นเรือเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าน้ำข้างนอกเดี๋ยวค่อนข้างที่จะแรงขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับอันนี้สดๆเลยสดๆเลยจริงๆนะฮะก็มากับทีมกู้ภัยจากที่ไหนฮะเดี๋ยว
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อย นะครับ ผู้ชมก็สดๆแบบนี้นะครับแล้วก็ จะให้ดูสถานการณ์น้ำมากับน้องด้วยผมขออนุญาตนั่งกับน้องหน่อยนะฮะ ประสบภัยกัน2วันติด นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปกันต่อ ก็น้ำที่นี่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในจุดที่เราอยู่คือชุมชนบ้านไร่นะฮะ ซอย3แล้วก็ซอยอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคนติดอยู่ที่บ้านเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็หลายอย่างในพื้นที่ค่อนข้างที่จะโกลาหลนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไม่สามารถที่จะออกมาอย่างหอพักเนี้ยเขาไม่สามารถออกมาได้2วันแล้วนะเนี่ยโบกมือบ๊ายบายเดี๋ยวรอคอยอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมาใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งพอดีเราเนี่ยลงสำรวจพื้นที่แล้วก็มาเจอผู้ประสบภัยนะครับอ่ะผู้ชมก่อนจบเดี๋ยวให้ดูกระแสน้ำแรงแค่ไหนถ้ามานอกพื้นที่นอกรั้วเนี่ยก็จะเห็นว่ากระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวนะฮะเดี๋ยวกล้องไปดูหน่อยฮะอีกนิดนึงขออนุญาตนะฮะอาจจะไม่สดช่างภาพก็อยู่กลางน้ำเนี่ยน้ำจะไหลแบบนี้ยังไหลอยู่นะครับคือน้ำยังไม่ลดนะจุดนี้เป็นน้ำจุดที่ไหลแล้วก็กู้ภัยเนี่ยต้องใช้ความเสี่ยงปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับเดี๋ยว ครับระวังเลยนะฮะผู้ชมอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่ของตรงนี้เรียกว่าจะยังเป็นเขตเทศบาลนครเชียงรายอยู่นะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อในภารกิจอื่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วมีอีกจุดหนึ่งผู้ชมที่ตอนนี้ได้รับการประสานมานะครับว่าให้ไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับอยู่ระแวกชุมชนนี้นะครับแถวโรงเรียนสันติเนี่ยตอนนี้ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนะครับไปน้ำอย่างเดียวเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณเมตรกว่าๆแล้วด้วยกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวกลับไปที่ ไปสถานีก่อนนะฮะเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ขอบคุณคุณชินด้วยนะคะขอให้อยู่ในพื้นที่อย่างปลอดภัยด้วยค่ะกำลังเฝ้าติดตามการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ไปดูตามซอกซอยชุมชนต่างๆนะคะว่ามีใครตกค้างต้องการเดินทางออกมาบ้างไหมอย่างกรณีนี้นี่คืออุ้มหมาออกมาตัวเดียวยังพอไหวนะคะแต่ว่าบางพื้นที่โอ้ หมาแมวรวมกัน45ตัวอันนั้นก็กำลังให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะคะ